เรียกได้ว่าดังใหญ่แล้วนะคะตอนนี้เนาะสำหรับผลงานเพลงล่าสุดของซ้อแอนอรดีบังเอิญมันได้เออเพลงนี้นะคะเป็นกระแสไวรัลอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็ค่อนข้างหนักจนกระทั่งตอนนี้ยอดวิวทะลุสิบล้านแล้วนะคะทุกคนค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับซ้อแอนก่อนเลยนะงานนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าดาราอินฟูต่างๆนะคะไปเล่นกันเยอะมากๆเนาะจนทำให้มันเป็นไวรัลแล้วก็เริ่มมีคนรู้จักเยอะแยะมากมายมันเป็นกระแสอยู่ค่อนข้างนานจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสดุก็ยังเป็นกระแสอยู่ค่ะด้วยความที่เพลงมันมันเนื้อหามันดีบังเอิญมันได้อะแค่ชื่อเพลงมันก็ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วเข้ากับช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะทุกคนนะแล้วไปเปิดแล้วไปเปิดที่ไหนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักแล้วค่ะตอนนี้ล่าสุดนี้นะคะดังจากเหล่าดาราอินฟูไม่พอนะคะเข้าถึงระดับประเทศค่ะคุณผู้ชมแหมงานนี้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเข้าถึงระดับประเทศยังไงขนาดเวทีมิสแกรนด์นะคะยังได้นำเพลงนี้ไปร้องบนเวทีค่ะคุณผู้ชมค่ะร้องโดยคุณอิงฟ้าวราหะนั่นเองค่ะโอ้โหสุดยอดนะคะปังมากๆเลยนะคะสำหรับผลงานเพลงซ้อแอนเพลงนี้นะคุณผู้ชมนะดังระดับประเทศมากๆเนาะเวทีใหญ่ขนาดนี้นะคะจะหยิบจับเพลงอย่างนี้ไปร้องนี่มันยากมากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่อ่าเป็นเพลงลูกทุ่งสไตล์มันๆเออสงสัยว่าอุ๊ระดับมิสแกรนด์เนี่ยเขาจะแบบอู้เอาเพลงนี้ไปร้องเลยเหรอหลายคนอาจจะอ่าหลายคนอาจจะสงสัยเพราะส่วนมากก็ร้องตามคอนเสิร์ตทั่วไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆนานาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะครั้งนี้นะคะทางคุณอิงฟ้าวราหะเนี่ยเรียกได้ว่าเอาเพลงนี้ไปปลดปล่อยแล้วก็ไปเผยแพร่บนเวทีมิสแกรนด์ค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยแชร์กันว่อนเลยนะคะงานนี้นี่ดังแต่เพลงไม่พอตอนนี้พอคุณอิงฟ้าเอาไปร้องนะคะมันดังมากยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญนะคะทางซอแอนอรดีก็ได้แชร์โพสต์ด้วยนะคะแถมยังขอบคุณเนาะสำหรับการนำผลงานเพลงนี้ไปร้องบนเวทีระดับประเทศด้วยค่ะตอนนี้นะคะทางมิสแกรนด์เนาะเขากำลังจัดการแข่งขันอยู่นะคะใครเชียร์จังหวัดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้เนาะตอนนี้ก็จัดแข่งขันอยู่นะคะทั้งหมดทุกจังหวัดเลยนะคะใครที่อยู่จังหวัดไหนนะคะสามารถเข้าไปร่วมเชียร์แล้วก็ร่วมติดตามได้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอ่านี้นะคะทำเอาหลายๆคนหลายๆเพจเนี่ยค่ะพาดหัวข่าวถึงข่าวนี้กันเยอะมากๆเนาะเพราะไม่คิดว่าทางคุณอิงฟ้าเนี่ยเขาจะหยิบจับเพลงนี้ไปร้องกันนะสิคุณผู้ชมค่ะเพราะส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นคุณอิงฟ้าร้องเพลงประมาณนี้เนาะนี่นะคะหลายๆเพจก็หยิบจับข่าวนี้ไปพาดหัวข่าวกันเยอะมากๆค่ะอย่างทางอย่างทางเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนี่ยค่ะก็ได้ลงข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะบอกว่าสะเทือนทั้งวงการอิงฟ้าหยิบบังเอิญมันได้อะโชว์บนเวทีเรียกได้ว่าดังจริงสำหรับแอนอรดีกับเพลงบังเอิญมันได้ที่ตอนนี้ยอดวิวไหลไปถึงสิบห้าล้านวิวโอ้โหและยังโด่งดังขึ้นเรื่อยๆที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคือล่าสุดอิงฟ้าวราหะที่ปรากฏตัวเซอร์ไพรส์บนเวทีแกรนด์วอยซ์อวอร์ดลูกทุ่งมหาชนพร้อมกับผลงานเพลงบังเอิญมันได้บนเวทีทำเอาหลายคน รัวคอมเมนต์ชื่นชมกันเยอะมากๆงานนี้บอกได้เลยว่าแอนอรดีรันวงการนางงามเรียบร้อยแล้วจ้าปังมากนี้นะคะเรียกได้ว่าสะเทือนทั้งวงการจริงๆค่ะเพราะว่าไม่คิดนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าใครเนี่ยจะหยิบเพลงนี้ไปร้องบนเวทีของมิสแกรนด์ระดับประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าแจ้งเกิดอีกรอบหนึ่งของซอแอนเลยก็ว่าได้หลายๆคนเหล่าดาราที่เขาไม่รู้จักซอแอนเขาก็รู้จักเพราะผลงานเพลงนี้ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยซอแอนเนี่ยก็ดังอยู่ในลูกทุ่งโซเชียลต่างๆนานาอยู่แล้วเนาะแต่สำหรับดารงดาราเหล่าอินฟูต่างๆนานาที่เขาอาจจะไม่รู้จักแต่เขาก็รู้จักซอแอนเพราะเพลงนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาไม่ว่าจะเป็นในต่อๆเล่นกันอย่างแบบคลิปแบบเป็นไวรัลมากๆเลยนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ดีใจกับซอแอนจริงๆค่ะเดินทางมาไกลมากๆนะคะผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่ยอดวิวสูงมากๆค่ะสิบห้าล้านวิวแล้วจินคิดว่ามันไม่หยุดแค่นี้แน่นอนเพิ่งปล่อยมาอ่าสองเดือนเนาะคุณผู้ชมเนาะน่าจะใกล้สองเดือนแล้วนะคะวันที่แปดนี้ก็น่าจะประมาณสองเดือนค่ะบอกเลยว่ายอดวิวเนี่ยจะทะลุยี่สิบล้านแล้วปังมากๆเลยนะคะได้ เพลงนี้นะคะได้ความที่แบบว่ามันผสมผสานหลายอย่างเนาะทั้งดนตรีคำร้องทำนองนะคะมันได้ไปหมดเลยนะคะสมกับเป็นชื่อเพลงนี้จริงๆนะคะต้องอ่าแสดงความยินดีกับซอแอนแล้วก็ต้องบอกได้คำเดียวเลยว่าผลงานเพลงนี้ซอแอนทำออกมาได้ดีจริงๆค่ะขอชื่นชมจากใจเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อแล้วกันเนาะสำหรับผลงานเพลงนี้จริงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะบังเอิญมันได้จากซอแอนอรดีค่ะนี่นะคะทางซอแอนเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงนี้มาถ่ายรูปแล้วก็เปลี่ยนลุคอยู่บ่อยๆเนาะล่าสุดเนี่ยค่ะก็เห็นทำลุคผมหน้าม้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเป็นลุคแบบหน้าร้อนที่แบบสวยแซ่บมากๆเนี่ยค่ะเป็นลุคที่หลายคนเนี่ยไม่เคยเจอแถมยังหน้าเด็กลงแล้วก็แบบดูทรงอมวยอมวยนิดหน่อยนะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยแบบโอ้โหอายุกันเท่าไหร่แล้วเนี่ยซอแอนเหมือนลดอายุลงมาครึ่งนึงเลยนะคะเนี่ยพอทำผมหน้าม้าแล้วก็อ่าซอยปลายผมหน่อยๆนะคะคุณผู้ชมขาทำเอาหลายๆคนนี่ชอบมากๆสำหรับลุคนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะล่าสุดนี้ก็เปิดมาอีกลุคหนึ่งแล้วค่ะเป็นลุคแซ่บมากนะคะแซ่บเผ็ดเข้ากับหน้าร้อนเมืองไทยอีกหนึ่งลุคค่ะกับลุคนี้นะคะสวยเผ็ดแล้วก็มาในลุคแบบสวยเซ็กซี่เผ็ดๆแดงๆสักหน่อยนะคุณผู้ชมนะปากแดงๆแล้วก็ลุคแบบทะมัดทะแมงสักหน่อยพร้อมกับแคปชั่นเนี่ยที่บอกว่าอารมณ์ก็คืออาวุธพลาดปล่อยออกไปแล้วก็มีคนบาดเจ็บนี่แหละค่ะฝากไว้ให้คิดนะคะก็คือ อ่าอยากจะบอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้นะคะซอแอนเนี่ยกำลังมีผลงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับผลงานเพลงเนาะคุณผู้ชมเนาะนี่นะคะก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆสำหรับผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงของซอแอนก็ต้องรอติดตามเพราะว่าอ่าก็จะมีผลงานล่าสุดกับทาง อ่าคุณ Fucking Hero แต่ยังไม่ปล่อยรอติดตามนะคะ ก็จะมีผลงานตามมาเรื่อยๆ คุณผู้ชมก็รอติดตามด้วยกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะซอแอนเนี่ยเรียกได้ว่าทำงานหนักมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคิวงานนี่ก็เยอะอยู่แล้ว งานนอกก็เยอะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งไปออกรายการคุยแซบโชว์เนาะพร้อมกับทางบอสบอยและก็น้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะ สอบถามนะคะพูดคุยความเป็นมาเนาะระหว่างน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยได้มายังไงนะคะ มีใครได้ดูบ้าง ถ้าไม่ได้ดูนะคะสามารถดูย้อนหลังได้นะคุณผู้ชมนะสำหรับอ่า อ่ารายการนี้นะคะคือรายการคุยแซบโชว์นะคะสามารถดูย้อนหลังได้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่าเออเอ๊ะบางคนเนี่ยสงสัยยังไม่หายสงสัยเลยค่ะว่าทางซอแอนอรดีเนี่ยค่ะรับน้องเพชรน้องพลอยมาเนี่ยรู้สึกยังไงทำไมถึงได้ตัดสินใจรับนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวจินพูดให้ฟังคร่าวๆก็แล้วกันถ้าบางคนยังไม่ได้ดูเนาะเพราะหลายๆคนเนี่ยค่ะก็อาจจะสงสัยอยู่เหมือนกันยังไม่รู้แน่ยังไม่รู้ชัดเนาะมันก็จะมีบางมุมนะคะที่ทางซอแอนเนี่ยได้พูดออกมานะคะบอกว่าตั้งแต่มีน้องนะคะหนูก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคือสัญชาตญาณความเป็นแม่หรือเปล่าที่บอกว่าเราต้องทำอะไรเพื่อเขา ต้องมีเวลาให้เขานะต้องมีความอบอุ่นคือทำยังไงให้เขารู้สึกอยู่กับเราแล้วปลอดภัยอีกอย่างคือเขาไม่ได้เกิดจากเราฉะนั้นมันจะมีความละ ฉะนั้นมันจะมีความละเอียดอ่อนและมีอะไรที่ลึกกว่านั้นที่ทำให้เขาเชื่อว่าเราเป็นแม่เขานี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทนะคะที่ซอแอนอรดีได้พูดไว้เนาะว่าก็ไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจเหมือนกันมันรู้สึกลึกซึ้งไปถึงนั่นแล้วนะตอนแรกก็อาจจะติดตอนแรกก็คิดกันหนักอยู่ค่ะว่าเออจะทำยังไงดีเด็กน้อยเนี่ยสองคนมาให้เลี้ยงนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะคุณผู้ชมเนาะแล้วเราก็ไม่เคยเลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะแต่ในเมื่อเราตัดสินใจมาแล้วมันเป็นสัญชาตญาณของตัวเองที่มันมาเองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค่ะมันมาแบบอัตโนมัติเลยนะคะอันนี้คือซอแอนเพิ่นเคยเว้าในรายการกับพี่น้องค่ะแล้วก็ยินดีมากๆจะตั้งใจดูแลอย่างดีที่สุดนะคะน้องพลอยเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่ได้มาอยู่กับบอสกับซอนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปดูรายการย้อนหลังได้นะคะคุยแซบโชว์นะคะช่วงตอนบอสบอยแล้วก็ซอแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามคิวงานกันต่อแล้วกันเนาะสำหรับคิวงานของซอแอนอรดีนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะคุณผู้ชมขาคิวงานเนี่ยค่ะจะอยู่ที่กทมเนาะฝากแฟนคลับแฟนเพลงให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันนะคะอันนี้คือคิวงานของซอแอนอรดีนะคะทุกคนค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ซอด้วยก็แล้วกันค่ะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามผลงานเพลงบังเอิญมันได้นะคะหรือใครอยากดูเวอร์ชั่นของคุณอิงฟ้าสามารถ search ไปดูได้เลยเนาะบังเอิญมันได้นะคะของคุณอิงฟ้าวาระหะนั่นเองค่ะอ่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ